ครับ สวัสดีครับ ผมภาคย์ จริยานุกูลพันธ์นะครับ หน่วยงานตรวจสอบภายในทำการรายงาน Weekly Report ครั้งที่ 25 นะครับ ระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 มิถุนายน พศ 2560 นะครับ ในส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนของ audit ทั่วไปนะครับ ก็จะมีในส่วนของการดูแลความสะอาดรถยนต์นะครับซีวิกนะครับ โดยน้องเต้ย แล้วก็ในสัปดาห์นี้มีการตรวจสอบเงินเดือนและจ่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาในส่วน WeCare นะครับ WeCare มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันคือการบริหารหนี้สินและสินทรัพย์ การบริหารหนี้สินณปัจจุบันมีลูกหนี้อยู่ 2 คนครับคุณราตรีและคุณสามภพคุณราตรีนะครับค้างเรามา 4 เดือนบวก 1,000 เดือนละ 2,000 4 เดือนเป็น 8 บวก 1,000 เป็น 9,000 นะครับจากการแจ้งเข้ามาถึงน้องนุ่นเมื่อช่วงเช้าว่าวันที่ 6 กรกฎาคมจะจ่ายเข้ามา 2,000 นะครับส่วนจานสามภพมี 2 ประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเป็นการแลกเช็คนะครับค้ำประกันระหว่างปี 59 กับ 60 นะครับซึ่งเมื่อสักครู่พี่ก๊อฟได้ให้น้องเอกเอาตัวเช็คของปี 59 ออกมา แล้วจะมีการนัดแลกเช็คกับอาจารย์สามภพภายในวันจันทร์อังคารหน้านะครับ โดยน้องนุ่นประสานกับอาจารย์สามภพแล้วนะครับ ส่วนบริหารสินทรัพย์ยังไม่มีนะครับ ต่อมาเป็น audit ทั่วไปในส่วนของคาสิโนนะครับ week นี้เป็น week ที่ 25 นะครับระหว่างวันที่ 26 ถึง 30 นะครับ เรามาดูในส่วนแรกนะครับ เป็นการสมัครฝากถอนภาพรวมว่าเป็นอย่างไรในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์นี้เริ่มวันที่ 26 นะครับ มีผู้สมัครใหม่ทั้งสิ้น 12 รายนะครับ เป็นเงิน 3,600 บาทนะครับ เติมเงิน 446,000 นะครับ เป็นเงิน 449,000 นะครับ income รวม 449,000 นะครับ แล้วก็ถอนอยู่ที่ 580,000 508,000 นะครับ เราติดลบอยู่ที่ 58,000 นะครับ วันที่ 20 นะครับ 27 นะครับ สมัครใหม่ทั้งสิ้น 20 รายนะครับ เป็นเงิน 8,500 บาทนะครับ เติมเงิน 651,000 นะครับ income รวม 659,000 ถอน 338,000 นะครับ วันนี้เรามีกำไรอยู่ที่ 321,384 บาทนะครับ วันที่ 28 นะครับ สมัครใหม่ทั้งสิ้น 19 รายเป็นเงิน 96,000 แต่ตรงนี้เนี่ยเป็นการโยกนะครับจากเว็บหนึ่งมาอีกเว็บหนึ่งนะครับ คือโยกจากวานิยมนะครับ มาที่ไมเซียนนะครับ ตัวเลขประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ อย่างที่แจ้งไปแล้วเนื่องจากว่าทางพี่ชัดแกต้องการที่จะไม่สู้กับไอตัวลูกค้าคนนี้นะครับ เนื่องจากเล่นไพ่แล้วกินมาเยอะแค่บอกว่ากินมาประมาณ 300,000 แล้วนะครับ สมัครใหม่ทั้งสิ้น 96,000 นะครับ จริงๆแล้วถ้าอย่างนั้นตัดไป 80,000 ก็จะอยู่ที่ 18 คนเป็นเงิน 16,000 บาทนะครับ เติมเงิน 370,000 นะครับ income รวม 467,000 นะครับ ถอนทั้งสิ้น 452,000 นะครับ 452,000 กำไรอยู่ที่ 14,300 แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่ตัวนี้นะครับจริงๆแล้วมันเป็น ในส่วนของตัวถ้าเอาคิดจริงๆถ้าตัด 80,000 ไปเราก็จะขาดทุนอยู่ประมาณสัก 60,000 กว่าบาทนะครับ ในนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูวันนี้นะครับเนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับต้องมีการ เข้า จากตัวถอดระบบตัวหนึ่งก่อนแล้วถึงจะเข้ามาได้นะครับตรงนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับได้ประสานไปแชทกับน้อง กับพี่ต้อมแล้วนะครับก็ยังไม่สามารถเข้าได้อันนี้ก็เลยไม่มีรายงานในวันที่29นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามาดูอัปเดตจนถึงล่าสุดนะครับ โดยที่ยังไม่รวมวันที่29 30นะครับ สมัครใหม่ทั้งสิ้นเดือนนี้อยู่ที่622รายนะครับเฉลี่ยแล้วประมาณ22คนต่อวันนะครับยอดเงิน 347,000 นะครับเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 12,000 นะครับ income ฝากตัวเงินฝากนะครับอยู่ที่ 12,990,000 นะครับหรือว่า13ล้านนี่แหละฮะ แล้วก็เฉลี่ยแล้ววันหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 463,000 นะครับ income รวมตอนนี้อยู่ที่13,300,000นะครับ ถอนอยู่ที่ 9,768,000 นะครับก็กำไรอยู่ที่ประมาณสัก3,50,000 3,500,000นะครับก็ถือว่า ไม่ขี้เหร่นักแต่ว่าก็ถือว่าน้อยมากๆนะครับน้อย น้อยน้อยเลยนะฮะ ถ้าเทียบดูจนถึง จนถึงไล่ไปจนถึงกันยาอะไรพวกนี้ก็ถือว่า ใกล้เคียงกับปีที่แล้วเลยนะครับกำไรอยู่ที่3.5 ล้านนี่ถือว่ากำไรน้อยที่สุดเกือบจะน้อยที่สุดแล้วนะครับถ้าเทียบมาตั้งแต่ปีที่แล้วเลยนะครับแต่ไม่เป็นไรครับยังขาดวันอยู่อีก2วันนะครับยังขาดอีก2วันนี้คือวันที่29 30ผมเชื่อว่า น่าจะมีกระเตื้องอะไรอย่างหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงของ28 29เนี่ยเป็นช่วงของช่วงสิ้นเดือนละเสาร์อาทิตย์นี้เงินเดือนออกผมว่าในส่วนของวันที่1คือวันเสาร์วันที่2คือวันอาทิตย์เนี่ย ในส่วนนี้น่าจะมีตัวเลขดีดกลับนะครับน่าจะมีตัวเลขฝากมากขึ้นนะครับแต่ก็ยัง ไม่เต็ม steam เนื่องจากว่า ช่องทางการเล่นก็คือฟุตบอลยังไม่เปิดฤดูกาลแล้วก็มีทัวร์นาเมนต์แค่ในตอนนี้ก็จะมีแค่บอลลีกบอลลีกของไทยเองนะครับ มีบอลทัวร์นาเมนต์เล็กๆนะครับก็ ถือว่ายังไม่เต็มเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องรอไปจนถึงเดือนสิงหาอีกประมาณเดือนนึงเดือนครึ่งนะครับอีกเดือนครึ่งน่าจะจบแล้วฮะก็น่ากลับมา เต็ม steam เหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับมาดูในส่วนของตัว ภาพรวมของตัว กระแสเงินนะครับเป็นกระแสเงินสดนะครับ วันนี้ฝากเข้าประนอมนะครับตั้งแต่วันที่26ถึง30นะครับฝากเข้าประนอม2.6 ล้านนะครับ เติมเข้าเก็บเข้าคลังหนูโอเลยนะครับอยู่ที่ 671,000นะครับเติมเข้าสู่วิมลอยู่ที่ 576,000นะครับแล้วก็เติมเข้าสู่วิการหน้างานเลย 35,000 นะครับเคลียร์ปันผลประจำ week นี้นะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาอยู่ที่ 371,000 แล้วก็เคลียร์กระดานอยู่ที่ 97,000 นะครับแล้วก็เคลียร์นอกเกมนะครับอยู่ที่ 33,000 แล้วก็เงินเดือนเดือนนี้นะครับมีรับทั้งสิ้น42คนเป็นเงิน 650,000 นะครับ 1,000 นะครับ 651,000 เลยนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับว่า ทำการตรวจสอบระบบฝากเงินของสุวิการนะครับสุมนจันทร์และทิปดานะครับผ่านในส่วนตัว ใบ pay in นะครับจะตรวจแล้วผมจะต่อไปผมจะคอมเมนต์ทุกครั้งที่พี่ตั้นส่งเข้ามาตรวจของแต่ละธนาคารผมจะตรวจแล้วคอมเมนต์เข้าไปเพื่อจะทำการตรวจสอบว่าทุก payment ที่พี่ตั้นทำผมจะทำการตรวจนะครับ แล้ว เมื่อวานใช่ครับเมื่อวานผมได้สอนน้องเอกในเรื่องของการดูตรวจสอบเครดิตตามที่พี่ก๊อฟ แจ้งกับน้องเอกไว้ผมก็สอนเบื้องต้นแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงวันนี้จะมีการจ่ายคือวันศุกร์เนี่ยผมจะ อัปเดตในการสอนกับน้องเอกอีกหนึ่งครั้งนะครับทีนี้ในส่วนของมาดูการ ประมาณการนะครับจากข้อตั้งข้อสังเกตนะครับช่วงนี้นะครับช่วงนี้ เนื่องจากว่ามีฟุตบอลน้อยนะครับแล้วก็ทำให้กระแสเงินสดของเราเนี่ยไหลเข้ามาเนี่ยไม่มากนะครับไหลเข้ามาไม่มากนักนะครับ ก็ทำให้นะครับก็ทำให้เงินที่เข้ามาในระบบเนี่ยไม่โฟลว์ไปทุกๆบัญชีอีกทั้งนะครับตอนนี้นะครับ จากดูสถานการณ์ตอนนี้แล้วนะครับนี่ฮะผมทำไฮไลท์สีเหลืองไว้นิดนึงนะครับ จะเห็นได้ว่าแบงก์กสิกรของหน้างานเนี่ยเวลาพี่ตั้นเติมเกือบจะเต็มวงอีกแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจาก limit ที่เราเคยคุยกันเมื่อวันนั้นว่าจะเติมอยู่แค่ประมาณหลักอยู่แค่ 200,000 นะครับผมจะดู balance ให้เป็น 250,000 นะครับจะดู balance ให้เป็น 250,000 เพราะแบงก์อื่นเนี่ย ยังถือว่ายังโอเค ส่วน TMB อย่างเงี้ยแจ้งไม่ได้นะครับอย่าง TMB ยังอย่าเอามาวัดว่า 110,000 เนี่ยเพราะว่า TMB ตอนนั้นช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลูกค้าเบิกหนักอยู่แค่วันเดียวตัวอื่นๆไม่มีปัญหาอะไรนะครับตัวอื่นไม่มีปัญหาก็จะมีปัญหาอยู่ที่ นี่ฮะที่แบงก์กสิกรนะครับเพิ่งมามีปัญหาเมื่อวันที่ 26 เลยวันจันทร์เนี่ยฮะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะ ก็เดี๋ยวผมจะปรับตัวเลขให้ขึ้นมาหน่อยนิดนึงนะครับเป็น 250,000 นี่คือภาพรวมของหน่วยงานสอบภายในนะครับขอจบรายงาน weekly report เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ